ตรงไหนล่ะล่าง
คือเขาเขาเขาเล่นเขาเล่นร้านใช่ไหม
เขาไอ้เหี้ยยังโหดอ่ะ
เออเว้ยเขาเล่นร้านแล้วเขามาด่าเขามาด่ากูว่า แล้วกูไปยิงเพื่อนเขาแล้วเขาอ่ะเอาเพื่อนเอาเพื่อนอ่ะมาดู กูก็โดนเพื่อนเขายิงไงเฮีย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอาวะใช่ปะไม่ตัวเดียวกันปะ แล้วสรุปงานที่อยู่ไหนนะ จะเข้าแคมป์หรือเปล่าหรือยังไง
แตกสองบนเขาแตก
ถ้าจะคมขนาดเมื่อกี้ปะ
คมหาอะไรอ่ะกูยิงไปก่อนเขาอีก
ไปเลย
ใช่
เออ
มีคนช่วยยิง
ว่าแล้วทำไมเข้าหัวแล้วมัน แบบ คมเจ็ดอะเดี๋ยวสองสามนัดแตก
มันทำให้ตาดีมขึ้นไง
เกินหนึ่งเกินหนึ่ง
เกิดไหน
แต่เราก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะแต่เล่นดึกขนาดนี้ก็พอได้นะถ้าดึก
ไม่คือมันเข้าใจป่ะคือถ่ายแม็กดิเล่นดึกมีกี่คนนะแม็กที่เราเล่นกันอ่ะ เยอะแยะ
เกินหนึ่งกระเป๋า
เยอะแยะเฮียเลยกูเห็นมีอยู่คนเดียว
เนี่ยเนี่ย
ยิงมันดีโอ้โหมึงกลัวเหี้ยอะไรวะ
ยิงดิพี่รถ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 เลยอ่ะ
กูจะยิงยังไงเนี่ย
ยิงก็ได้ให้หน่อยใครก็ได้จับหินจับหิน
ไม่ยิงเก็บเก็บของอยู่ไม่ยิงไม่ว่าไม่ว่า
เฮ้ยมันยิงมาทางนี้ดิรอดมา
ใจดีจริง
ไหนวะ
ๆรถรถ
แตกยัง
แตกแล้ว
ใครแตก
ผมไม่กลัวยศรถพี่แต่เห็นเมื่อกี้ก็ถึงบอก พี่ยิงให้หน่อยกลัวยศรถ
มึง มึงมึงจะเสียใจทำไมมึงรู้ไหม กูเนี่ยมีโต๊ะไอ้โต๊ะจับไข่อ่ะกูขึ้น
ฮะ
จะขึ้นการเดียนใจสามดาวเขียว
โหด
มึงรู้ไหมจากสามดาวเขียวกูสามารถยิงให้ลดลงได้อะเก่งวะล่ะ
ตอนนี้
ดูแล้วปะ
<laughs> วิล
เกินหนึ่งอยากวัดกับมันมานานแล้วมา
พละ
เดี๋ยวกูต่อให้มึงใช้
เก็บหนึ่ง
เอ ดับเบิลยู มากูขอเก้าสองอาร์มา
เก็บสอง
จำได้
บนเขาสองตัวครบเกิดใหม่ตัวหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกสอง
เอ
แตกสี่
เอ
แตกห้า
เฮ้ยมีตัวขึ้นไป
บอลขึ้นมาบอล
แตกหนึ่ง
มาช่วยกันดิบอล
เกิดเกิด ไม่ได้เกิดเกิด เฮ้ยช่วยหน่อยเย็ดตรงไหนไม่รู้
ขวา
ไม่ใจ
อยู่ตรงช่องอ่ะ โดนโดนไม่ตาย ขอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ไงแล้ว ขอขวดของเราขอควาย
ดูนะครับ กูตายแน่ดูแล้ว
ตึกละ
นั่นไงไอสัตว์กูว่าแล้ว
ตึกหลังตึก กูไม่แตก เข้าตึกแล้วบอลบอลเข้าตึกมัน
เออวะมันไม่เขาไม่เก็บปืนกลวะ